ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อใหญ่ตีข่าวร้านอาหารร้านนี้เด็ดจริงอะไรจริง เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยครับ แล้ววันนี้อุ้มก็อยู่ที่ร้านผัวสั่งเมียตำร้านนี้อุ้มเห็นเขาขึ้นชื่อเรื่องซีฟู้ดเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เข้ามาในร้านคือบรรยากาศดีมากครับทุกคน และทางร้านเขาใช้ปลาและกุ้งสดๆจากบ่อเลยครับ ไม่รอช้าเลยครับ วันนี้เรามาสั่งแบบจุกๆกันเลย เมนูแรกเลยครับที่อุ้มสั่งมา นั่นก็คือหอยเชลล์ย่างเนยครับ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทางร้านคือแซ่บมากทุกคนสมคำล่ำลือครับ มาต่อกันเลยครับกับเมนูนี้ที่อุ้มอยากทานมากที่สุดครับนั่นก็คือแซลมอนดองครับ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านคือแซ่บสุดครับทุกคน ให้เป็น the best ไปเลย ต่อกันเลยครับกับอีกหนึ่งเมนูแซ่บๆของทางร้านครับนั่นก็คือตำไหลบัวปลาร้ากุ้งสดครับแซ่บมากทุกคน หยุดทานไม่ได้เลยครับทุกคนถ้าจะอร่อยทุกเมนูขนาดนี้พี่อุ้มก็เลยสั่งมาเพิ่มเลยครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นก้อยเนื้อปลากระพงทอดน้ำปลาปลาหมึกนึ่งมะนาว หอยนางรมทรงเครื่อง ต้มยำหม้อไฟทะเลรวม บอกเลยว่าสดอร่อยทุกเมนูจริงๆเลยครับเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเขาใช้กุ้งปลาสดๆจากในบ่อมาทำให้เราทานเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความสดครับ และน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเด็ดจริง สมคำล่ำลือครับสำหรับใครที่อยากมาทานสดๆแบบพี่อุ้มนะครับที่ร้านผัวสั่งเมียตำเขาอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีครับทุกคนอร่อยเด็ดทุกเมนูจริงๆครับ สายชอบอาหารซีฟู้ดอาหารอีสานแซ่บๆไม่ควรพลาดเลยครับ